โรงเรียนชุมชนวัดพระปรางค์วิริยวิทยา ตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี กลุ่มโรงเรียน กลุ่มเตาเผาแม่น้ำน้อย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้บริหารสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง นางวราภรณ์ สุขสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดพระปรางค์วิริยวิทยา สอง นางสาวปัทมาพวงประดับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดพระปรางค์วิริยวิทยา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง นางเบญจมาศมงคลพร สอง นางจิราพรทองศรี สาม นายประมวลมานพ สี่ นางวรรณภาวงศ์อุบล ห้า นางสาวอัญชลีทองประสบ หก นางสุธารัตน์บุญเอี่ยม เจ็ด นางสาวพัชรีปั้นเกต แปด นายวรุตม์ สวนลำไย เก้า นางสาวจุฑารัตน์ทัพนิยม สิบ นางสาวยิฐาจีนะเทศ สิบเอ็ด นางสาวสุภจิตราเกิดสิริ สิบสอง นางเมธาพรกลองประยุทธ์ สิบสาม นายณัฐพลรัตนโกสุม บุคลากรอื่น หนึ่ง นางวิจิตราพรมณีชัย สอง นางสาวอัชราล่ำสัน สาม นางสาวสวนีพึ่งโภคา สี่ นายมนูญแสงสว่าง บุคลากรของโรงเรียนชุมชนวัดพระปรางค์วิริยวิทยา ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบสาม คน บุคลากรอื่น สี่ คน รวมทั้งสิ้น สิบเก้า คน จำนวนนักเรียน ระดับประถมวัย ยี่สิบเจ็ด คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้าสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน จำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออก สิบสาม คน จำนวนนักเรียนที่เขียนไม่ได้ สิบสาม คน
ด้านการบริหารจัดการ หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนมีการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากร เพื่อระดมความคิดในการวางเป้าหมายและแนวทางการจัดการศึกษา และการจัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อแจ้งให้ผู้ปกครองทราบถึงแนวทางการจัดการศึกษา และพูดคุยสรุปผลความสำเร็จในปีการศึกษาที่ผ่านมา และการแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะต่างๆ หนึ่งจุดสอง โรงเรียนมีการวางแผนและจัดทำคำสั่งประจำชั้นเรียนตามความเหมาะสมเพื่อการดูแลนักเรียนอย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีคำสั่งการมอบหมายงานตามความเหมาะสมให้แก่ครูได้ร่วมกันรับผิดชอบปฏิบัติอย่างชัดเจน หนึ่งจุดสาม โรงเรียนมีการวางแผนโครงการและมอบหมายงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างชัดเจน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโครงการอย่างดีที่สุด หนึ่งจุดสี่ โรงเรียนมีการดำเนินงานธุรการและสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน โดยงานธุรการมีการรับส่งหนังสือราชการและนำสู่การปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มีการจัดทำปรับปรุงข้อมูลระบบ ดี เอ็ม ซี เป็นปัจจุบัน รายงานผลการศึกษาในการรายงานในระบบเซ็ต โปรแกรมระบบบริหารจัดการผลการเรียนเป็นปัจจุบัน หรือโรงเรียนเรียนรวมเป็นปัจจุบัน โดยในทุกๆกิจกรรมของโรงเรียนจะได้รับการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนเป็นปัจจุบันเสมอ หนึ่งจุดห้า มีการจัดห้องเรียนให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และเหมาะสมแก่การเรียนรู้ สะอาด ปลอดภัย และห้องปฏิบัติการต่างๆ ได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ด้านอาคารสถานที่ สองจุดหนึ่ง โรงเรียนได้มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนในจุดที่ชำรุดทรุดโทรม ให้มีความปลอดภัยพร้อมแก่การจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังจัดบริเวณพื้นที่ในโรงเรียนให้ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน เป็นที่พักผ่อน และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนได้อย่างดี สองจุดสอง โรงเรียนได้มีการตรวจสอบสายไฟทั้งโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน มีการตรวจสอบสายไฟภายในอาคาร และซ่อมแซมปรับปรุงในจุดที่เป็นอันตราย เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนรู้อย่างปลอดภัย สองจุดสาม โรงเรียนได้จัดห้องเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ มีการขัดหน้าโต๊ะ ทาสีใหม่เพื่อความสวยงาม สำหรับห้องธุรการมีการจัดเอกสาร แฟ้ม งานต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ สองจุดสี่ โรงเรียนได้ทำความสะอาดห้องน้ำทุกหลังให้มีสภาพพร้อมใช้งานและปลอดภัย มีการตรวจสอบเครื่องกรองน้ำ เปลี่ยนไส้กรอง เพื่อการบริโภคที่สะอาดปลอดภัย มีการเพิ่มจุดก๊อกน้ำในจุดต่างๆของโรงเรียนเพื่อความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สองจุดห้า ห้องสมุดของโรงเรียนมีความพร้อมใช้งานให้บริการแก่นักเรียนและบุคลากร ห้องปฏิบัติการต่างๆมีความพร้อมในการใช้งานและมีความสะอาดเรียบร้อยเหมาะสมแก่การเรียนรู้ ด้านครูผู้สอน สามจุดหนึ่ง ครูได้มีการจัดทำข้อมูลธุรการประจำชั้นเรียน เช่น ปอ พอ ห้า แบบตรวจสุขภาพนักเรียน แบบรายงานประจำตัวนักเรียน รายงานผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รายงานผลการประเมินสมรรถนะของผู้เรียน ทั้งนี้ได้รายงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน สามจุดสอง ครูได้มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชา โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning และบูรณาการการส่งเสริมสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน มีการปรึกษาคู่บัดดี้ในการเขียนแผนการสอนตามแนวทางในโครงการ เอส แอล ซี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม โรงเรียนได้มีการวางแผนโดยฝ่ายวิชาการจัดทำตารางเรียนให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและการเรียนรู้ของนักเรียนมากที่สุด รวมทั้งได้จัดทำปฏิทินการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนเพื่อเป็นหลักให้โรงเรียนสามารถดำเนินกิจกรรมได้ ตรงตามกำหนดการ สามจุดห้า ครูผู้สอนยึดแผนการสอนเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการเรียนรู้เพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ในวิชานั้นๆจะส่งผลให้ผู้เรียนไม่สับสนและได้รับความรู้อย่างถูกต้องชัดเจน ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมและสนับสนุนนักเรียนให้มีพัฒนาการในด้านต่างๆตามความเหมาะสม โดยผ่านโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ทางการศึกษาเช่น การจัดกิจกรรมอบรม ค่ายภาษาอังกฤษ และการจัดกิจกรรมที่บูรณาการในชั้นเรียนผ่านกิจกรรมแบบ Active Learning สี่จุดสอง โรงเรียนได้ส่งเสริมผู้เรียนด้านทักษะและสมรรถนะที่สำคัญในด้านต่างๆ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียน และการเข้าร่วมกิจกรรมนอกโรงเรียนต่างๆ เช่น การเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมกีฬา กิจกรรมลูกเสือ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สี่จุดสาม โรงเรียนได้ต่อยอดโครงการ เอส แอล ซี สู่การปฏิบัติในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยครูใช้กระบวนการของ เอส แอล ซี ในการจัดทำแผนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่อาจมีความยากซับซ้อนเพื่อการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพของนักเรียน สี่จุดสี่ โรงเรียนมีการจัดทำระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อสร้างมาตรฐานให้กับสถานศึกษา และส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น นักเรียนมีความพร้อมในการศึกษาระดับที่สูงขึ้น สี่จุดห้า โรงเรียนได้มีการจัดการนิเทศภายในทุกชั้นเรียน โดยการนิเทศจะทำให้มองเห็นจุดเด่น จุดด้อย และสามารถนำไปแก้ไขเพื่อการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในภาพรวมของโรงเรียน
ด้านการบริหารงบประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ครูผู้รับผิดชอบโครงการได้จัดทำรายงานโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จ เสนอต่อผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน ตามระเบียบของการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ห้าจุดสอง โรงเรียนได้ดำเนินการรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี เอส เอ อาร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นที่เรียบร้อย ห้าจุดสาม โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ปี ภายใต้กรอบทิศทางการจัดการศึกษา ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนชุมชนวัดพระปรางค์วิริยวิทยา ห้าจุดสี่ โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผ่านการประชุมวางแผน เพื่อพัฒนาปรับปรุงให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนในปัจจุบันยิ่งขึ้น ห้าจุดห้า ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้เน้นย้ำการจัดซื้อหนังสือเรียนให้เป็นไปตามระเบียบ ครบตามจำนวนนักเรียนและครบทุกรายวิชา เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ศึกษาหาความรู้ได้อย่างอิสระ หก โครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน หกจุดหนึ่ง โรงเรียนได้มีการจัดอาหารกลางวันแก่นักเรียนตามระเบียบอย่างเคร่งครัด โดยศึกษาเมนูอาหารตามหลักโภชนาการจากไทยสคูลลันช์ เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ และเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของนักเรียน หกจุดสอง โรงเรียนได้จัดอาหารเสริมนมโรงเรียนแก่นักเรียนตามระเบียบ โดยครูประจำชั้นมีการจัดทำบันทึกการดื่มนมของนักเรียนเป็นปัจจุบัน หกจุดสาม โรงเรียนได้จัดเครื่องแบบนักเรียนตามความเหมาะสมและเป็นไปตามระเบียบ อีกทั้งยังมีการมอบเสื้อกีฬา เสื้อลายไทย กระเป๋านักเรียน แก่นักเรียนเข้าใหม่ทุกระดับชั้น เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่นักเรียน หกจุดสี่ โรงเรียนได้มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่น ศิลปะดนตรี ความสามารถพิเศษ ทักษะทางวิทยาศาสตร์ งานอาชีพ และเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเติมเต็มประสบการณ์การเรียนรู้ ทักษะที่จำเป็นในการเติบโตของนักเรียน หกจุดห้า โรงเรียนได้จัดหนังสือเพียงพอต่อจำนวนนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้น เพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียน เจ็ด นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เจ็ดจุดหนึ่ง การจัดทำหลักสูตรฐานสมรรถนะ โรงเรียนได้จัดให้มีการบูรณาการสู่รายวิชาต่างๆ เพื่อเติมเต็มพัฒนาการ สมรรถนะที่จำเป็นของนักเรียน ให้เกิดคุณภาพแก่นักเรียน และผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้น เจ็ดจุดสอง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาทักษะอาชีพอย่างสม่ำเสมอ ในทุกๆด้านที่จำเป็นต่อการจัดการเรียนรู้ และพัฒนานักเรียนก้าวสู่การศึกษาในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ดจุดสาม โรงเรียนมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และโครงการสำหรับพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อการเรียนร่วมที่มีประสิทธิภาพ เจ็ดจุดสี่ ครูผู้สอนได้นำนวัตกรรมที่พัฒนามาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน และใช้เทคโนโลยีออนไลน์ต่างๆเป็นเครื่องมือ เพื่อให้นักเรียนได้มีความคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยี ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนในการศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้น เจ็ดจุดห้า การศึกษาในระดับปฐมวัย ครูผู้สอนได้จัดทำแผนจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการที่สมวัยด้วยกิจกรรมต่างๆ เพื่อฝึกการช่วยเหลือตนเอง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการศึกษาระดับที่สูงขึ้น นโยบายสพฐ แปดจุดหนึ่ง โรงเรียนให้ความสำคัญกับการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน เพราะเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อการเรียนรู้ จึงมีกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมและพัฒนาดังนี้ กิจกรรมหน้าเสาธง ภาษาไทยวันละคำ การแข่งขันคัดลายมือ การแข่งขันอ่านทำนองเสนาะ การแข่งขันเขียนเรียงความ และบูรณาการในทุกๆรายวิชา แปดจุดสอง โรงเรียนมุ่งเน้นส่งเสริมทักษะคณิตศาสตร์ คิดวิเคราะห์ ผ่านกิจกรรม การเรียนรู้ในห้องเรียน การประกวดแข่งขันต่างๆ และทักษะทางเทคโนโลยี ได้เน้นในกิจกรรมที่ปฏิบัติจริง เช่นการถ่ายทำภาพยนตร์สั้น การสืบค้นข้อมูลในห้อง ยูโซเน็ต ในด้านวิทยาการคำนวณ ได้มีกิจกรรมเสริมทักษะ การคิดเชิงคำนวณ เช่น เกม และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ แปดจุดสาม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้จากสิ่งที่นักเรียนมีความสนใจ มีการส่งเสริมการเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการในระดับต่างๆ แปดจุดสี่ การเตรียมผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยการลงมือปฏิบัติกิจกรรมเสริมทักษะทั้งในและนอกห้องเรียน เช่น การสืบค้นข้อมูลข่าวสารจากอินเทอร์เน็ตและนำเสนอหน้าชั้นเรียน กิจกรรมทักษะอาชีพ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมประชาสัมพันธ์รณรงค์ และกิจกรรมตลาดนัดพอเพียง นโยบายด้านความปลอดภัย เก้าจุดหนึ่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษาจัดประชุมคณะครูและบุคลากร ร่วมหาแนวทางการสร้างความตระหนักความปลอดภัยให้กับนักเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลบางระจัน สถานีตำรวจบางระจัน ให้ความรู้เรื่องรักในวัยเรียน และการรู้เท่าทันและการป้องกันการคุกคามจากบุคคลที่ใช้สารเสพติด เก้าจุดสอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาจัดประชุมคณะครูและบุคลากร ร่วมวางแผนความปลอดภัยแก่ผู้เรียน และจัดทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อเตรียมความพร้อมในสถานการณ์ต่างๆ เก้าจุดสาม มีการสำรวจความปลอดภัยของอาคารเรียน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง นักเรียนและบุคลากร ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เก้าจุดสี่ การแต่งตั้งครูเวรประจำวัน คอยควบคุมกำกับดูแลความปลอดภัยตลอดทั้งวัน และมีหน้าที่ในการรับส่งนักเรียนที่ประตูโรงเรียน ควบคุมการทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ การควบคุมการแต่งกายให้ถูกระเบียบ และการทำกิจกรรมหน้าเสาธงร่วมกับนักเรียน เก้าจุดห้า โรงเรียนมีการแต่งตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อสร้างความร่วมมือในการจัดการศึกษา และการปฏิบัติงานร่วมกันในด้านต่างๆ รวมถึงการกำหนดมาตรฐานการรับส่งนักเรียนตอนเช้าและหลังเลิกเรียน นโยบายสพป.สิงห์บุรี สิบจุดหนึ่ง โรงเรียนจัดการศึกษา โดยน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาบูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ความรักชาติ การอาชีพ และการเป็นพลเมืองดี สิบจุดสอง โรงเรียนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบูรณาการในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามรายวิชา เพื่อปลูกฝังพฤติกรรม ความคิด ทัศนคติที่ดี ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และใช้โคกหนองนาโมเดลเป็นแหล่งเรียนรู้ สิบจุดสาม ในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เรานำนโยบาย สี่มีห้าต้อง เป็นหลักในการปฏิบัติงาน เพื่อให้ผลลัพธ์การดำเนินโครงการมีคุณภาพ เป็นไปตามเป้าหมาย และมีการประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาต่อไป สิบจุดสี่ มีการจัดทำโครงการลูกพระปรางลายมือสวย และส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันในระดับต่างๆ สิบจุดห้า โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยี โดยการสร้างกลุ่มไลน์ประจำชั้นเรียน เพื่อเตรียมพร้อมในสถานการณ์ที่ต้องมีการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ และการใช้สื่อการสอนบนเว็บไซต์ โอ บี อี ซี Content Center และการจัดเตรียมห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และวิทยาศาสตร์ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ สิบเอ็ด มีปฏิทินการดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียน เพื่อการพิจารณามอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน สิบสอง จำนวนนักเรียนที่ไม่สามารถเรียนในระบบได้ เป็นศูนย์ สิบสาม โรงเรียนจัดให้มีการแนะแนวการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น จากหน่วยงานภายนอก เช่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ การศึกษาสายอาชีพ ระดับปวช และครูแนะแนวในโรงเรียน ได้เข้าแนะแนวการศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น